เออ ชอบชอบชอบบรรยากาศสบายสบาย
แต่ก็ชิวๆนะครับ
เออสบายสบาย เบิ่งลูกกับลงบอกโลด
ที่ เขาค้อนะครับ เขาค้อ เขาค้อตัวนี้นั่งอยู่หลังห้องพักนะครับ ชิลมากเลย
จังซี่ล่ะ เราก็ส่งเหรียญไลน์เด้เรียกว่าไอ้ที่ปรึกษาแล้วก็เล่นมุมเล่นกล้องเล่นหยังเราเออแล้วก็เล่นไป
สบายสบาย ตรงนี้สบายอากาศดีนะครับ ไม่หนาวมากนะครับ ภาษาบ้านเขาลมถ้ามีลมก็ลมบ่อยๆเด้อครับ ตรงนู้นมองไกลๆ ครับ ตรงนั้นก็คือ ตรงหลังไปรษณีย์ครับ ที่เคยไป ตั้งแคมป์นะครับ ตรงนั้น ใกล้นะครับตรงนี้ ก็ประมาณสัก5 กิโลนะครับ ชิลมากนะครับ นี่ก็นั่งอยู่หลังที่พักครับ กับพี่ชายพี่โต้งทักทายหน่อย
<laughs> ไม่ว่า คิดถึงไหมคะโอ้ย
ชิวๆครับ